เราเคยได้ยินน่ะ สมถะวิปัสสนาน่ะหนูพูดเองนี่เมื่อกี้อะ ถูกไหมคะ
ใช่คุณแม่
สมถะวิปัสสนาเราก็นึกว่าสมถะนี้เป็นชื่อชื่อการเดินปัญญาชื่อชื่อการพิจารณา ชื่อของการที่จะปฏิบัติให้ฆ่ากิเลสหรือตัดหรือตัดหรือทำสังหารกิเลสออกจากจิต หรือเป็นวิปัสสนาเป็นการพิจารณา เราก็เลยเรียกว่าเออสมถะวิปัสสนา เราก็คือจบแค่แค่นั้น แต่ทีนี้เราลืมไปว่า คำสอนพระพุทธเจ้า ท่านท่านเขาจดมาเขาจดบันทึกมา เออ ทีนี้ถ้าเราไม่ปฏิบัติเข้าไปรู้ อ่า คือคือเราไม่ละไม่ละอวิชชามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ไม่ละไม่ละกิเลสมันเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ละธรรมชาติออกเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราจะไม่เข้าใจคำว่าสองคำนี้อีก ทั้งๆที่มันซ่อนอยู่นะคะ มันซ่อนอยู่นะลูก มันซ่อนอยู่คำว่าสมถะนี้มันซ่อนอยู่นะถ้า ไม่จะว่าซ่อนก็ไม่ใช่ ไม่มีใครแปลเฉยๆค่ะนะคำว่าซ่อนก็ไม่ใช่ ไม่มีใครแปล แต่พอเราเคลียร์เคลียร์จิตออก จิตมันแปลให้เราฟังเองดิลูกบัดนี้ เข้าใจไหมบัดนี้ จิตมันแปลเองมันรู้มันรู้ขึ้นมาเองเลยเออที่แท้คำว่าคำสั้นๆของพุทธเจ้าแต่ละคำละคำเนี่ยโอ้มันมีสิ่งนี้อยู่กระจายออกนับไม่ได้เลยค่ะ มันกระจายขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะแล้วเราก็นึกว่าสมถะวิปัสสนาก็จบแล้ว เนี่ยที่แท้สมถะคืออยู่อย่างสมถะปีวิเวกก็เรียกสมถะเนี่ย จ้ากินอยู่ก็ให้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 แบบไหนๆนะเอ่อที่ไม่ทิ้งไม่ขว้างเอ่อให้ ระมัดระวังอย่าสะสมอ่ะแล้วก็ รับผิดชอบสิ่งที่ก่อขึ้นมา อย่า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 สะสมนะนะอย่าสะสม ตั้งแต่ อะไรอ่ะ ปัจจัยสี่อ่ะ ต้องสมถะหมดเลยอ่ะปัจจัยสี่อ่ะ ทั้งทั้งที่อนุญาตแล้วเนี่ยแต่ต้องรู้อย่าฟุ่มเฟือยนั่นนะสมถะวันนี้ เนี่ย สมถะแม้กระทั่งการใช้ใช้ของอ่ะ จ้ะการใช้กันอยู่การมีชีวิต ต้องเอาเอาน้อยที่สุด แล้วก็ แบบว่า จำเป็นที่สุด อย่างเงี้ย ทำได้ไหม ถ้าเนี่ยแม่ก็พูดไปรอบพอพูดขึ้นมาใหม่เฉยๆได้นี่ คำว่าสมถะหนูบอกเองว่าแม่หนูก็เข้าใจว่าคำว่าสมถะวิปัสสนาก็คือจบแล้วแต่วันนี้แม่พูดเรื่องสมถะแม่ก็เลยต้องกลัวหนูจะคลางแคลงใจหนูหายคลางแคลงใจไหมเพราะว่าคำพูดของท่านมันเป็นภาษาย่อ เป็นภาษาย่อที่เขาจดไว้ให้เราแค่นั้น แต่พอเราชำระจิตไป สร้างจิตให้มันออกธรรมชาติไปเราก็เลยโอ้มันปิ้งขึ้นมาเองนี่ล่ะ นี่แหละที่เรียกว่าธรรมจะเกิดเองแหละสิ่งที่ไม่รู้ก็จะรู้เองถ้าไม่ใครใครเป็นผู้รู้ก็จิตเนี่ยเป็นผู้รู้ก็นึกว่าจิตมันเป็นธาตุรู้เว้ย จิตมันเป็นธาตุรู้สิ่งที่มันไม่รู้มันเลยรู้ แต่มันรู้แหละแต่คนที่ที่จะตีความหมายก็คือกับสติกับปัญญานี่มัน แต่คนที่เข้าใจก็คือใจเข้าใจก็อ้าว สมถะคืออันนี้ด้วยเหรอน่ะแม่ลูก เหมือนหนูร้องอ้าวน่ะเหมือนหนูว่าหนูไม่เคยได้รู้จักเลยค่ะอ๋อสมถะมันแปลว่าอันนี้ด้วยเหรอน่ะแม่นะลูกเข้าใจไหมบัดนี้แปลว่าสิ่งนี้ด้วยเหรอเนี่ยอ่ะก็คือคือคือ ไม่มักมากก็สมถะแล้วอ่ะ จ้ะ อย่ามักมากอย่างเงี้ยลูก เอาแต่เอาแต่พอพอใช้ไปวันหนึ่งพอเพียงวันหนึ่งเพราะว่าอะไรเพราะเราเตรียมตัว ออกจากโลกใบนี้เตรียมตัวนะสมสมเตรียมตัวก็เรียกสมถะ จ้ะ ระวังตัวก็เรียกสมถะ อ่ะแล้วก็รอบคอบก็เรียกสมถะค่ะ จ้า แต่ทีนี้คำว่าวิปัสสนาบัดนี้ทีนี้พิจารณาบัดเหตุนั้นละบัดเหตุนั้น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 ทีนี้ พิจารณาก็สองคำอีกแล้วพิจารณาก็สามคำเองนี่ล่ะสมถะก็สามคำนี่ล่ะ แล้วพิจารณาก็สามคำไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมคะ ใช่ป่ะเออเพราะนั้นพิจารณาพิจารณาอะไรบ้างพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสามอย่างเหมือนกันบัดนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกัน แล้วเวลาทำล่ะยาว ไม่รู้กี่ปีกว่าเราจะเอาชนะมันได้ไอ้แค่ดับรูปเนี่ย นั่นแหละ สามคำเองนะวิปัสสนา นะและอีกอะเดินปัญญาก็สามคำอีกเดินปัญญาสามคำอีก จ้ะโดยตั้งสติเนี่ย ก็อยู่ในฐานะชื่อของสมถะวิปัสสนา อ้ายเหลืออัศจรรย์มากภาษาย่อ จ้ะที่แท้จิตมันมันมันบอกไม่ได้ ทำไมมันบอกไม่ได้ก็เรายังไม่ชำระธรรมชาติออกให้มันน่ะ เขาเข้าใจไหมว่าคือชำระธรรมชาติออกไปเรื่อยๆธรรมะเราก็จะก็จะโผล่เข้ามาเรื่อยๆผุดขึ้นมาเรื่อยๆแสดงตัวออกมาเรื่อยๆธรรมะน่ะนะความรู้ที่มันไม่ใช่รู้รู้หรือรู้สมมุติอะมันจะรู้วิมุตติรู้ความจริงรู้ความจริงรู้ละเอียดรู้จนเป็นอนัตตาเนี่ย ถูกไหมเรื่องนึงว่ารู้จนเป็นอนัตตาความรู้นี่เป็นอนัตตา เพราะว่าจิตมันเป็นอนัตตาจิตมันเป็นมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อแล้วสิ่งที่มันรู้ก็ก็ไม่มีใครมองเห็นแต่มันเห็นบัดนี้ มันเห็นมันก็เลยบอก บอกเจ้าของ บอกเจ้าของใครล่ะก็ตัวมันเองแหละกับใจ บอกใจมันเองนั่นแหละใจมันก็อ๋อ อย่างนี้นะ <laughs> เออ ก็เหมือนหนูร้องอ๋อว่าแม่หนูเพิ่งรู้เรื่องสัมปทานนะไม่ใช่เหรอหนูบอกไม่ใช่เหรอวันเนี้ยเมื่อกี้อ่ะ ถูกไหม ใช่เปล่า ฮะ
ใช่ค่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
ใช่ค่ะ
อืมต้องยืนยันมาต้องเดี๋ยวไม่ก็ไม่ยืนยันมาก็ไม่รู้ว่าเข้าใจแม่ไม่ได้ไปเอามาจากไหนก็ก็ให้ทำไปเถอะถ้าจิตเราซักฟอกไปปล่อยวางไปตรวจนะตรวจนะต้องตรวจนะตรวจวางอะไรแล้วก็ยังไม่วางอะไรตรวจสอบไม่งั้นจะเรียกว่าอิทธิบาทสี่ทำไมตรวจทานอ่ะคำสุดท้ายอ่ะอ่าให้ตรวจสอบตรวจสอดส่องอยู่ตลอดเวลาภาษาบาลีอะไรอ่ะความเห็นอะไรเพียรอ่ะเพียรอ่ะเพียรสูงสุดอ่ะเพียรอ่ะอืมเพียรไม่รู้ล่ะเห็นชอบเพียรเรื่องเรื่องอะไรจิตแล้วก็ตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาเนาะภาษาบาลีจำไม่ได้บ้ย <laughs> แต่รู้แต่ว่าอิทธิบาทสี่แต่ถ้าถ้าถ้าหนูจำได้มันเรียกถูกไหมล่ะอิทธิบาทสี่เรียกว่าไงมั่งจำได้ไหมล่ะ
เรียกว่าถูกไหม
น่ะเห็นไหมล่ะก็แค่นั้นแหละแต่เท่าที่รู้ว่าอืมศรัทธาวิริยะสติ
แบบ ศรัทธาวิริยะหนูไหม
ศรัทธาวิริยะสติสมาธิ
สติสมาธิปัญญามันเยอะไปแล้วไหม
อ่าศรัทธาวิริยะ
ศรัทธา
อืม
วิริยะสติสมาธิ
อันอันนั้นอันนั้นอันนั้นอันอ่าอันนั้นอะไร
จิตตะวิมังสาคุณแม่
เออใช่แบบนี้ใช่แล้ว
หนูจำไม่ได้
ใช่จิตตวิมังสาใช่แล้วล่ะจิตตวิมังสาแล้วก็ฉันทะก่อนนะฉันทะจิตตวิมังสาใช่ไหมลูกฉันทะจิตตวิมังสายังไม่ครบขาดอีกอ่า
โอ้ยหนูจำได้ สมาธิคุณแม่
ไม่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 ได้เกี่ยวกันฉันทะจิตต
อ๋อ
วิมังสาวิมังสาน่ะตรวจสอบนะคะอ๋อฉันทะแล้วก็วิริยะจิตตวิมังสาก็ครบแล้วนี่ไงฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาครบแล้วนะเพราะเพราะนั้นเราเราไม่เราไม่ว่ากันภาษาบาลีมันจำมันเป็นภาษาชื่อไว้ในโลกฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาวิมังสาตัวนี้แหละที่ตรวจสอบอันนี้แม่ก็จำเอาเฉพาะเพราะเพราะเพราะเหตุแต่ชื่อแม่จำไม่ได้มันมันอยู่ในสัญญาความจำทำไมฉันอยู่ในสัญญาความจำเพราะมันเป็นโจทย์เพราะมันเป็นโจทย์จ้ะงั้นแม่ก็เอาตรวจตรวจสอบตรวจสอบเนี่ยแหละบัดท่านถึงให้ตรวจสอบไงนี่แหละอิทธิบาทสี่ให้ตรวจสอบตรวจสอบตัวจิตอยู่ตลอดเวลาอยู่ในอยู่ในอิทธิบาทสี่เนี่ยแหละลูกใช่ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาสี่แล้วนะไอ้ไอ้ที่เราพูดเมื่อกี้มันเป็นเอ่ออะไรอะไรห้าไม่รู้นั่นนะอ่าอ่าอะไรห้าอย่างแล้วบัดนั้นนั้นอันนั้นอีกอย่าง
พละห้าคุณแม่พละห้าด้วย
เออ นั่นละโกใช่มั้งอินทรีห้าอันนั้นมันอินทรีห้าจ้าที่เราพูดถึงเมื่อกี้มันอินทรีห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามันอินทรีห้าบัดนี้
ตรงข้าโรงเรียนน่ะหนูตอนนั้นเรียน
มาเหมือนกันมันเราไม่ต้องไปเข้ามันหรอกเราไม่รู้เข้าไม่เป็นไม่รู้ไม่เป็นไรแต่เรารู้ความหมายก็พอใช่ไหมคะอันนั้นมันอันนั้นอินทรีห้าอินทรีไหมแล้วอินทรีก็โห ใหญ่ที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดนะ ค่ะ ถูกไหมคะ อ่าอินทรีย์ห้าศรัทธาเต็มที่ วิริยะเต็มที่ สูงสุดหมดคำว่าอินทรีย์ไหมลูกศรัทธาวิริยะ วิริยะเพียรบางทีศรัทธาวิริยะจิตจิตตะเดี๋ยวก็สำรวจเรื่องจิตตะ ศรัทธาวิริยะจิตตะวิมังสาใช่ไหม ใช่ป่าวะเอาอะไรเห็นมาพูดเดี๋ยวนี้จะหายไปเดี๋ยวนี้เลยอะ
ค่ะค่ะ
ศรัทธาศรัทธาวิริยะจิตตะวิมังสาเอ้ยไม่ใช่ศรัทธาวิริยะสติปัญญา ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา <laughs> เราสองคนไปกันใหญ่แล้ววัน
เอา ของอินทรีย์ห้าคุณแม่พูดถึงอินทรีย์ห้าใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่อินทรีย์ห้านั่นก็ ทำไมถึงมีอินทรีย์ห้าในโลกในโลกสมมติบัดนี้เออเอ้ยในโลกที่สอนไว้ทำไมถึงมีคำว่าอินทรีย์ห้า เห็นไหมเห็นไหม เราก็ได้ยินแต่ว่าศรัทธา วิริยะ สติสมาธิปัญญาใช่ไหมห้าอย่างพอดีใช่ไหม ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาถูกไหมก็ห้าอย่างพอดีแล้วทำไมถึงเรียกอินทรีย์ห้าบัดนี้ นี่แหละไม่ค้นทั้งนั้น ค้นทั้งนั้นวันนี้ตอบไม่ไหวแล้วเหนื่อย จ้า ถ้าตอบเข้าๆก็ว่า โอ้ศรัทธาสูงสุด จ้าแล้วก็ศรัทธาวิ วิริยะเพียรสูงสุดวิริยะ สติสูงสุดสมาธิสูงสุดถูกไหมศรัทธาวิริยะสติสมาธิสมาธิสูงสุด จ้ะ ปัญญาสติศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาจ้ะมีสติสูงสุดมีความวิริยะสูงสุดมีปัญญาสูงสุดมีศรัทธาสูงสุด นี่นะ ไม่งั้นท่านไม่ให้ชื่อว่าอินทรีย์หรอกลูก แต่แต่วันนี้ไปหารายไปเข้าหารายละเอียดเอาเอง นะแล้วเมื่อกี้เราไปพูดอิทธิบาทสี่ป่ะนี่ อ่าไปพูดอิทธิบาทสี่เราก็ไปเอาเอ่ยชื่อไม่ค่อยได้อีกป่ะนี่ <laughs> อิทธิบาทสี่เราเอ่ยชื่อไม่ได้อีกแล้วแต่แม่รู้แต่ความหมายได้ป่ะนี่ แม่ว่าแม่ความหมายมันเข้าไปหาจิตมันก็เลยพูดได้แต่ชื่อขอโทษทีไล่ให้ฟังไม่ได้ แต่ความหมายคือรู้ ก็ถึงว่า เวลา ท่านบอกว่าฉันทะไหม แปลว่าชอบเพียรแปลว่าชอบแปลว่าตัดใจแล้วสละสละมาแล้วฉันทะ แล้วก็วิริยะเนี่ยเนี่ยวิริยะเพียรวิริยะต่อก่อนที่จะตรวจส่องตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับการทำทำความเพียรวิริยะจิตตะไหมก็ก็ ก็เรื่องของจิตนี่แหละจัดการกับเรื่องของจิตนี่แหละค่ะ จัดการกับเรื่องของจิตนะเพราะจิตมันเป็นเป็นผู้ผู้ผู้เป็นผู้ร้ายซะเองเป็นผู้ตัวร้ายซะเองเป็นผู้ตัวเหตุซะเองจิตตะไหม จ้าวิมังสาป่ะนี่วิมังสาดูสิน่ะเราเราจะรู้ได้ไงว่าแปลว่าตรวจสอบป่ะนี่ วิมังสานี่แปลว่าตรวจสอบ อ่ะแต่นี้วันนี้วันนี้โชคดีที่ที่ที่พูดที่พูดชื่อให้ได้ด้วยอ่ะ จ้า รู้แต่ว่าตรวจสอบ ตรวจสอบอยู่ สอดส่องอยู่ตลอดว่าตรวจสอบอะไร ตรวจสอบจิตนี่แหละค่ะ ค่ะ แล้วก็เพียรอยู่ อยู่กับ สู้ตายอยู่นี่แหละค่ะ ด้วยความ ด้วย ด้วย ด้วยตัดสินใจแล้วเนี่ยค่ะ นะ คำว่า ชอบเนี่ยค่ะ คำว่า ขึ้น ขึ้นต้นนะคะ นั่นแหละ ฉันทะนั่นนะ เนี่ยดูสิ ฉันทะเป็นภาษาของท่าน แต่แปลว่า ชอบแล้ว ตัดสินใจแล้ว สูงสุดแล้ว ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว จิตใจใจมันลงแล้ว ท่านเลย เลยพูดสั้นๆว่าชอบ จ้า อ่า เห็นไหมคะ วันวันนี้เราไปพูดทั้งอิทธิบาทสี่ ทั้ง ทั้ง อ่า อินทรีย์ห้า เลยเละเลย <laughs> เละไหมลูกหลาน <laughs> เพราะนั้นก็ต้องไม่ถุงไม่ถือถุงถือสาไม่เชื่อไม่ศรัทธาก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่บ่ไม่ไม่ได้หวังเอาอะไรนี่บอกว่าว่าเพราะว่าทำไมพระพุทธเจ้าตั้งไว้เพราะอะไรอยากรู้ค้นเอาเองละทีเนี้ยทำไมถึงมีคำว่าฉันทะจิตตะวิมังสาอืมฉันทะ วิริยะจิตตะวิมังสามีไว้ทำไมอ่าแล้วทำไมมีอินทรีย์ห้าไว้ทำไมอืม จ้า อินทรีย์ห้าไว้ทำไมถูกมันไม่ธรรมดาเลยไปค้นเอาเองดีกว่าถูกไหมบัดไม่พูดแล้วเดี๋ยวมันจะเละอีก <laughs> ถ้าถ้าอธิบายเลยนะได้แต่ถ้าเอ่ยชื่อไปด้วยนะเสร็จโกเลย เสร็จโกไอ้สัญญาความจำมันไม่ป้อนออกมา มันไม่ป้อนแล้วมันเพราะว่ามันไปตามสภาพของของของเซลล์สมอง มันป้อนแล้วภาษาของท่านมันศัพท์สูงมากศัพท์ละเอียดศัพท์ย่อมาก ไม่สามารถจะมาเล่าสู่ลูกหลานฟังได้พอดีแม่เขาฟังพ่อแม่ครูอาจารย์นะหนูวิทยุน้อยไงฟังฟรีฟังหลวงตาได้แล้วทุกวันนี้เริ่มฟังหลวงตาได้เลยหนูจะฟังออกวันนี้จ้ะโอ้ฟังออกฟังออกตอนก่อนเราอาจจะฟังไม่ออกแต่ตอนนี้ไปไปเปิดวิทยุน้อยนะจ้า อ่าเออท่านก็เทศอ่ะ ในวัดเจ้าเอ่ยถึงท่านก็ลืมแล้วว่าท่านพูดอะไรเออก็ก็พอฟังฟังท่านก็โอ้อ๋ออ๋ออ๋อแม่ จ้าแล้วที่แม่จะพูดถึงท่านก็จะพูดเรื่องว่าท่านก็บ่นน่ะบ่นว่า จำหน้าจำหลังไม่ได้แล้วลืมไปหมดแล้ว นี่เห็นไหมบัดนี้ เทศอยู่เทศอีกหน่อยจะเทศไม่ได้แล้วนะโว้ย อย่างนั้นเลยนะ อีกหน่อยจะไม่ได้เทศแล้วนะจะเทศไม่ได้แล้วนะ ฮะ นี่ นี่องค์หลวงพ่อแม่ครูอาจารย์เทศอย่างนี้เลยค่ะ มันจำหน้าจำหลังไม่ได้อีกหน่อยจะไม่ได้เทศแล้ว นานนาน ถ้าคนฟังไม่รู้เรื่องอะไรวะตรัสรู้แจ้งโลกบรรลุธรรมแต่ทำไมเทศไม่ได้ ไหนว่ามันอยู่ที่จิต ไหนทำไม ว่าจิตมันรู้แล้วมันพูดได้ เออ มันได้ แต่ต้องละสุรอหน่อย เพราะอะไร เพราะสัญญาความจำไม่ช่วยอ่ะ บางอย่างก็มันต้องเอาองค์ประกอบ เอาชื่อทำไมอ่ะ มึงอยากฟังชื่อทำไมอ่ะ พวกมึงทั้งหลายทั้งปวงอ่ะ มึงอยากฟังชื่อกูก็เทศไม่ได้สิโว้ย อันนี้หมายถึงผู้แทนพ่อแม่ครูอาจารย์นี่บังอาจดินี่ <laughs> เห็นไหม อีกหน่อยจะไม่ได้เทศท่านว่า อ่ะ เราก็ต้องไปเอ่ยชื่อต้องไปดึงเรื่องมา แล้วมันจำไม่ได้เลย ชื่อจำไม่ได้เลยอ่ะ จำไม่ได้เลย จ้ะ แต่ถ้าถ้าให้พูดเหตุผล เอาเหตุผลมาบอกมาถามก็เอาเหตุผลนั้นแหละ ก็ตอบเหตุผลนั้นปัจจุบันนั้นได้อยู่ แต่ถ้าเอาชื่อด้วยเนี่ย ไม่สามารถจะจะให้ได้หรือเปล่า ฟังออกไหมเนี่ยคำเนี้ยลูกหลาน
ฟังออกค่ะ
เออ ใครไม่เป็นก็แล้วไป มันต้องเป็นค่ะ เพราะว่าธรรมชาติ สัญญาความจำมัน มันเซลล์สมองมันหมดแล้ว หมดสภาพ อ่า เพราะ เพราะฉะนั้นชื่อกับตำราน่ะ จะหายไปหมดเลยค่ะ ชื่อเสียงของ ของธรรมะนะคะ แล้วก็ชื่อของอวิชชา ชื่อกิเลส ชื่อ เอ่อ ข้อมูล ข้อเหตุ ข้อธรรม จำไม่ได้หมดเลยลูก จำไม่ได้แล้ว จ้ะ เพราะฉะนั้นต้องว่า เวลาจะเอามาอุปมาอุปไมยให้ลูกหลานฟัง มันก็เลยมั่วไปเลย มันเลยมั่วซั่ว มันเลยเป็นสับสน เป็นวุ่นวาย ฟังแล้วก็ แล้วแต่จะให้ แล้วแต่ลูกหลานจะค่อยๆแคะเอาล่ะทีเนี้ย <laughs> ถูกไหม แล้วแต่ลูกหลานค่อยๆเก็บเอา ค่อยๆงัดเอาแล้ววะ ถูกไหมล่ะบัดนี้ เออ
ค่ะ
เนี่ยแล้วยังไงอ่ะ จะเอวังได้ยังเนี่ย <laughs> เอวังรอบ
ค่ะกราบสาธุค่ะ